สวัสดีครับมาพบกับรีวิวจาก Thanop รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาครั้งนี้นะครับเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่น อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็รีวิวมา นับ 6-7 ตัวแล้วก็ได้นะครับ ตอนนี้มาดูกันอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับซึ่งเป็นยี่ห้อ iRobot นะครับ ซึ่ง มีสำนักงานใหญ่นะครับ หรือว่าเป็นแบรนด์ของประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับ จาก แต่ก่อนนะครับก่อนหน้านี้ผมมีรีวิวตัว Scuba มาแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัว Roomba นะครับ ถ้าดูกันใกล้ๆจะเป็นซีรีส์ของ Roomba นะครับ ซีรีส์ Roomba กับ Scuba เนี่ยจะเป็นตัวที่เอาไว้ขัดล้างพื้นจะมีน้ำมาช่วย แต่ว่า Roomba เนี่ย จะเป็นการดูดฝุ่นขึ้นไปเก็บไว้บนถัง ใส่ขยะเหมือนทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าไอ้ Roomba ที่ได้มารีวิวครั้งนี้นะครับ จะเป็นรุ่นซีรีส์8แล้วนะฮะซีรีส์8จะเป็นรุ่น 880 นะครับ iRobot Roomba 880 ซึ่งถือว่าเป็นตัวท็อปของ iRobot Roomba หรือว่าตัวท็อปของหุ่นยนต์ดูดฝุ่น iRobot ในปัจจุบันนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวมาสำรวจกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ ด้านบนเนี่ยจะมีปุ่มกดหลักๆอยู่ทั้งหมด 5 ปุ่มด้วยกันนะฮะ ปุ่มแรกคือปุ่ม Clean นะครับ มันจะเป็นปุ่มเปิดเครื่องไปด้วย แล้วก็ปุ่มสั่งการเพื่อใช้ ทำความสะอาดอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ ก็คือกด 2 ครั้งนะครับ กด 1 ครั้ง อันนี้คือเปิดเครื่อง แล้วกดอีกครั้งหนึ่งก็คือการสั่งมันทำความสะอาดนั่นเองนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะสังเกตเห็นว่าจะมีปุ่มเล็กๆ อยู่อีก 4 ปุ่มนะครับ ก็จะเป็นปุ่มที่เอาไว้สั่งคำสั่งนะครับ จะมีทั้งหมด 4 คำสั่งด้วยกันที่สามารถส่งคำสั่งได้นะครับ 1 dock dock นี่คือวิ่งกลับฐานนะครับ ที่ฐานอยู่ตรงนี้นะฮะ 2 ปุ่ม clock ก็คือการ ตั้งเวลา ในเครื่องนะครับเนี่ยสมมุติผมกดมาตอนนี้ก็คือเวลา 11:42 น. AM นะครับ ก็คือ 11:42 น.ตอนเช้านะครับ สำหรับวันอาทิตย์ครับวันนี้คือวันอาทิตย์นั่นเองนะฮะ แล้วก็ <coughs> ปุ่มที่ 3 ก็คือปุ่ม schedule นะครับ ปุ่ม schedule ก็คือปุ่มตั้งเวลาทำความสะอาด นะครับ เรียกได้ว่ามันจะตั้งเวลาทำความสะอาดเป็นกิจวัตรประจำวันได้ แต่ก่อนที่จะตั้งเวลาทำความสะอาดได้นั้น คุณจะต้องตั้งเวลาให้เครื่องมันรู้จักเวลาปัจจุบันก่อนในโหมดที่ 2 ที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ โหมด clock ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายนะครับก็คือปุ่ม spot ปุ่ม spot นี่มีหน้าที่เอาไว้ใช้ในการทำความสะอาดรอบๆจุดที่มันปล่อยตัวนะครับ หรือว่าจุดที่คุณสั่งมันเริ่มทำงานนะครับ ปุ่ม spot ตรงนี้นี่คือเอาไว้ใช้ทำความสะอาดอย่างเช่นหากมี เศษยางลบนะครับ เศษขนม หรือว่าเส้นผมอะไรต่างๆที่มัน ตกเป็นกระจุกอยู่รอบๆนะครับ มันจะสามารถวิ่งทำความสะอาดได้รอบๆได้นะครับ ในรัศมีไม่เกินประมาณ 1 เมตรนะครับ หรือประมาณ 3 ฟุตนั่นเอง เรามาดู ส่วนประกอบของเครื่องกันดูบ้างนะครับ ว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็น ส่วนที่เรียกว่ากันชนนะครับนี่ฮะ ตรงนี้นะครับจะเป็นกันชนก็กินระยะไป ครึ่งหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการดูดซับแรงกระแทกนะครับเวลามันวิ่งไปชนเฟอร์นิเจอร์ วิ่งไปชน ข้าวของสิ่งของต่างๆนะครับเพื่อให้เกิด ความเสียหายต่อทรัพย์สินแล้วก็ตัวเครื่องดูดฝุ่นของมันเองให้น้อยที่สุดนั่นเองนะฮะ แล้วก็ส่วนต่อไปนะครับก็จะมีส่วนที่เรียกว่าหูหิ้วนี่นะฮะมันสามารถมีหูหิ้วที่จะยก สมมติว่ามันไปจอด อยู่ที่ไหนก็ตามนะครับคุณก็สามารถที่จะใช้หูหิ้วเนี้ยยกตัวเครื่องมันขึ้นมาได้อย่างสะดวกนะครับซึ่งตัวนี้ผมก็ชอบมากนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้รีวิวมาหลายตัวนะครับไม่มีรุ่นไหนที่มีหูหิ้วแบบนี้เลยนะครับต้องยกข้างๆนี้ซึ่งก็เสี่ยงต่อการตกหล่นเป็นอย่างมากทีเดียวนะครับผม จุดต่อไปนะฮะที่จะให้ดูกันนะครับก็คือ ส่วนท้ายเครื่องนะครับตัวนี้จะ มีสิ่งที่เรียกว่าเป็นลมเป่าออกมานะครับก็คือจะระบบนี้เขาจะเรียกว่าระบบ AeroForce นะครับซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีของ iRobot นะครับที่เป็นถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ของ iRobot ผู้คิดค้นเลยนะฮะ ก็จะมี AeroForce เนี่ยก็จะมีระบบที่เอาไว้ใช้ในการใช้ vacuum นะครับก็คือใช้ลมดูดจากกล่องใส่ขยะของมันมาอีกทีหนึ่งนี่จะสังเกตว่าตัวนี้เป็นกล่องใส่ขยะ นะครับกล่องใส่ขยะเวลามันดูดมาเนี่ยมันจะเข้ารูนี้ นะครับมันจะมีรูที่ให้เข้าอยู่ แล้วก็จะมีพัดลมเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะดูดอากาศเข้ามา และปล่อยลมออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ สาเหตุที่ดูดอากาศคือเพื่อเพิ่มแรงดันนะครับจากการดูดฝุ่นให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นรุ่นก่อนๆเนี่ยจะเป็นแค่แปรงปัดดูดให้มันฝุ่นขึ้นมาบนเครื่องอย่างเดียวแต่ไม่มีแรงลมดูด เพื่อเสริมแรงอัดให้มันดูดฝุ่นได้อย่างละเอียดและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ อันนี้มีนะฮะ อันนี้คือกล่องใส่ขยะของเขานะครับเวลาถอดล้างทำความสะอาด ก็เปิดนี้นะครับปุ๊บ ตรงนี้ก็เอาไปเททิ้งได้เลยนะครับเนี่ยฮะ ส่วนด้านบนของกล่องนะครับก็จะเป็น ตรงนี้นะครับเปิดฝาด้านบนขึ้นมาตัวนี้จะเป็นสิ่งที่เรียกว่า ฟิลเตอร์นะครับเขาจะใช้ HEPA หรือ HEPA filter นะครับซึ่งเป็นฟิลเตอร์ที่เอาไว้ใช้กรองอากาศคุณภาพสูงนะครับก็จะกรองพวก เศษขยะฝุ่นละออง ที่มีอนุภาคขนาดเล็กได้นะครับเป็นอย่างดีครับซึ่งตรงนี้ก็สามารถถอดไปเปลี่ยนหรือว่าถอดไปทำความสะอาดได้เช่นกันนะครับโดยการดึงไอ้เจ้า ไอ้สีเหลืองๆนี้ขึ้นมานะครับก็เป็นอัน ไปปัดฝุ่นไปเป่าได้นะครับ ทีนี้ผมลองเก็บไว้ในเก็บเข้าเครื่องเหมือนเดิมนะครับ โอเคเรียบร้อยนะฮะ ส่วนที่จะให้ดูกันอีกก็คือด้านล่างของเครื่องนั่นเองนะครับว่ามันมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ ด้านล่าง ด้านล่างเครื่องเนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยล้อขับเคลื่อนนะครับ ซึ่งจะเป็นล้อที่เอาไว้ ใช้ ขับเคลื่อนหรือว่าให้มันหุ่นยนต์ดูดฝุ่นมันวิ่งไปวิ่งมาได้นะครับ ซึ่งถือว่าล้อขับเคลื่อนของเขาก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับ สามารถ ปีนป่ายนะครับ ผ่านพื้นที่ต่างระดับได้ประมาณ 1 เซน 1.5 เซนติเมตรนะครับ ถ้าสูงกว่านั้นอาจจะถึง 2 เซนอาจจะได้ แต่ว่าอาจ จะมีติดขัดบ้างนะครับ อันนี้ในกรณีที่สูงเกิน 2 เซนติเมตรนะครับ บางทีผมก็เห็นมันวิ่งผ่านได้ บางทีก็ผ่านไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับ มุมขึ้นอยู่กับความเร็วของมันด้วยนะครับ อันนี้เวลาหลักการก็คือ ถ้ามันจะเดินหน้านะครับ 2 ล้อนี้ก็จะหมุนพร้อมกันนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ล้อหนึ่งก็จะหยุด อีกล้อหนึ่งก็จะหมุนนะครับ เพื่อทำการปรับเปลี่ยนทิศทางของมันนะฮะ แล้วก็สิ่งที่อยากให้ดูตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นส่วนของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้สกรูตรงนี้นะครับ ก็ใช้ไขควงธรรมดานี่แหละ นะครับ ไขควง4แฉก สามารถขันออกมาแล้วเอาออกไปเก็บได้ในกรณีที่ไม่ได้ใช้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นเป็น ระยะเวลานานๆนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจก็คือไอตัวแบตเตอรี่ของมันตัวเนี้ยมันมีความจุค่อนข้างสูงนะครับ ประมาณ 4,000 กว่ามิลลิแอมนะครับ 4,000 นิดๆนะครับ ผมว่ามันเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่มีขนาดความจุแบตเตอรี่ที่เยอะที่สุด นะครับ ตั้งแต่เคยรีวิวมาก็ว่าได้นะครับ จากคู่แข่ง รุ่นเดียวกับมันนะครับ ก็ตัวนี้ถือว่าเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะฮะ ตัวนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าแปรงข้างนะครับ หรือว่า side brush นะครับ ซึ่งเป็นปกติอยู่แล้วครับสำหรับหุ่นยนต์ดูดฝุ่น ถ้าเป็นรูปทรงกลมแบบนี้จะต้องมี side brush เพราะว่ามันจะเอาไว้ใช้ในการดูด เศษฝุ่นที่อยู่ตามซอกมุมของห้องต่างๆ อย่างนี้นะครับ เวลามันวิ่งไปเนี่ยมันจะ มีพื้นที่เหลืออยู่นะครับ ซึ่งไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับ สาเหตุที่ต้องมี side brush ก็เพราะว่าจะได้ไปปัดฝุ่นด้านข้างเนี่ย นะครับ เพื่อเข้ามาอยู่ในรัศมีทำการของแปรงนะครับที่เอาไว้ ดูดเข้าไปในเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับผม ส่วนด้านหน้านี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของล้อ เอาไว้ รับน้ำหนักเครื่องเฉยๆส่วนไอ้ สายๆสองอันตัวนี้เป็นจุดที่เอาไว้contact นะครับ ไว้สัมผัสกับ ตัวแท่นชาร์จของมันนะครับ หรือว่าที่เขาเรียกว่า home base นะครับ มันจะมาโดน 2 อันตรงนี้พอดี นะครับผม เมื่อกี้ไฟดูดนิดนึงนะฮะ <coughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูต่อนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูตรงส่วนของเทคโนโลยี AeroForce นะครับเนี่ยก็จะเขียนว่า AeroForce Performance Cleaning System นะครับ มาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจอีกบ้าง AeroForce ตรงนี้นะครับ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบสำหรับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นไอ iRobot Roomba 880 ตัวนี้นะฮะ ก็คือมันจะมีแปรงดูดที่เป็นแปรงคู่ นะครับมันจะใช้แปรงยางลักษณะเป็นแปรงยางอย่างเงี้ยนะครับ นิ่มๆนะครับ ไม่แข็ง 2 อัน นี่ครับ ออกมาวางอย่างนี้เลยครับเป็นแปรงยาง2อัน ซึ่งปกติแล้วเนี่ยหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเขาจะใช้แค่แปรงเดียวนะครับเป็นแปรงหลักแปรงเดียว แต่ว่าอันนี้เขาจะใช้2แปรง สาเหตุที่เขาบอกว่าทำไมต้องเป็น2แปรงก็เพราะว่า มันสามารถที่จะ ดูดฝุ่นได้อย่างหมดจดนะฮะก็คือ2แปรงช่วยกันดูดจะดีกว่าใช้แปรงเดียวดูดนะครับผม อีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากจะให้ท่านผู้ชมรับชมกันนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับที่มีอยู่รอบๆใต้เครื่องนะครับ ก็คือได้แก่ เซ็นเซอร์ ป้องกันการตกหล่นนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 6 จุดด้วยกันนะครับ เริ่มตั้งแต่อันนี้นะฮะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์ป้องกันการตกบันไดนั่นเองนะฮะ ซึ่ง หากมันวิ่งตกบันไดนะครับ ก็จะ เกิดความเสียหายนะครับกับตัวเครื่องหุ่นยนต์ดูดฝุ่นของคุณ แล้วก็ความเสียหายกับพื้นผิวของบันไดเองของบ้านคุณเองนะครับ ก็ตรงนี้หายห่วงครับ ยังไงไม่วิ่งตกบันไดแน่นอนนะครับผม แล้วก็มาดูกันใกล้ๆตรงฉลากตัวนี้อีกทีหนึ่งนะฮะ ก็เขาบอกว่าเครื่องนี้ Design in USA Assemble in China นะครับ นั่นหมายความว่าเครื่องนี้ถูกออกแบบคิดค้นพัฒนาในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ แต่ว่าถูกผลิตขึ้นในประเทศจีนนะครับ ซึ่ง ผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะฮะที่ สินค้าของ ประเทศสหรัฐอเมริกาที่ผลิตในประเทศจีนนะครับ เพราะว่า ก็ยังมั่นใจในการควบคุมคุณภาพของ สินค้านะครับของทางผู้ผลิตด้วยเช่นกันนะครับ และแล้วก็ได้มา เวลามาทดลองเปิดเครื่องใช้งานกันจริงดูแล้วกันบ้างนะครับ ว่ามันมีลักษณะการทำงานเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง กดปุ่มเปิดเครื่องดูนะครับ นะฮะอันนี้คือเปิดเครื่องแล้วนะครับ มันจะ เมนสวิตช์มันก็คือไอ้ปุ่มนี้แหละนะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งก็คือการกดสั่งให้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นเริ่มทำงานนะครับเดี๋ยวผมลองกดอะไรอีกครั้งนะครับ 1 2 3 ปุ๊บ ลองดูการทำงานของมันนะครับ จุดเด่นของมันนะฮะก็คือจะหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเจ้านี้นะครับ จะมีลักษณะ เสียงนะครับที่ค่อนข้างจะเงียบนะครับ จากที่ผม วัดดูแล้วนะครับ ได้ประมาณ 60 กว่าเดซิเบล เองนะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างจะเงียบมากนะครับ ถ้าเทียบกับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นในทรงพลังรุ่นอื่นๆนะครับ 63 เดซิเบลนี่ถือว่าน้อยกว่า มาตรฐานหุ่นยนต์ดูดฝุ่น ทั่วๆไปอีกนะครับ เพราะว่า ตัวอื่นจะอยู่ประมาณ 70 เดซิเบลนะครับ แต่ว่า 70 เดซิเบลก็ไม่ถือว่าดังมากนะครับ มันก็ถือว่าเป็น มาตรฐานของ เครื่องดูดฝุ่นทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับ จะสังเกตดูการดูดใต้ชั้นต่างๆนะครับ มันก็จะ วิ่งได้อย่าง แนบเนียนเลยทีเดียวนะฮะ สุดท้ายนี้นะครับก็จะเป็นเหตุการณ์ สมมติว่ามันดูดเสร็จแล้วนะครับกำลังจะวิ่งกลับ แท่นชาร์จนะฮะว่า จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมลองกดที่ปุ่มล็อกดูนะฮะแล้วให้มันวิ่งเข้าแท่นชาร์จนะครับ ว่ามันจะเข้าไปชาร์จเองโดยอัตโนมัติได้อย่างไร เป็นอันเสร็จพิธีครับ ก็ชาร์จต่อนะครับ พอ วันรุ่งขึ้นนะครับ ถ้าคุณตั้งเวลาไว้ มันก็จะถอยออกมา แบบที่แสดงให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็จะวิ่งกลับแท่นชาร์จโดยอัตโนมัติแบบนี้ เป็นประจำทุกวันนะครับ ก็ขอจบการรีวิว iRobot Roomba 880 นะครับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นทรงพลังด้วยเทคโนโลยี AeroForce ไว้ณจุดนี้นะครับผม ไว้ยังไงติดตาม Thanop.com Review ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ